อ่ะเร็วเร็วเร็ว อย่าไปกินเกิบเบื่อยเด้ เขาไว้ใส่เกิบเนี่ยไม่แนวกิน บ่เป็นแนวกิน อย่า ตีมึงเด้ ยิ้มหวานบ่ มากินข้าวมากินข้าว ไปดีกว่าบัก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  อุ้ยบักบักบัก บัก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  ไปเลยเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายเอา
เอามา
เอาโฉเอ้ยขี้มูกออกอยู่ขี้มูกออกแล้ว เออ เออ
เอาไปเก็บไว้ใช้ผ่าเลย
นั่นเดี๋ยวพึ่ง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  ให้แห้ง ทำไมต้องร้อง ร้องทำไม จังหน่อยช่วงนมไปมันกินได้อยู่
หนุ่มอยู่ได้เชิงมีเหรอ
ฮะ
เฮือนมีเหรอ
แล้วเอามาให้มันเรียนเรียนไปเอามาให้มัน จังหน่อยก็เอามันนอนลงหันตบดากเป๊ะๆไอ้ยูไปเอานมอยู่ เบิ่งอายอีตีเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอีตีคนเบิ่งไอ้ยูไปเอานมซื่อๆ มันไปอย่างจังไห้ ฮะ ไอ้ยูไปเอานมซื่อๆมันไปอย่างจังไห้อ่ะน้องเกดเกด เกด กินข้าว เฮ้ย เอ้ยว่าว่าว่ายูเอ้ยยู ยูเอ้ย ยูเอ้ยยู เอา มาแล้ว เอาเลยเออเข้าไปเอามานอนลงเอาหมอนให้มันนอนกิน ไปเลย หิวหลายไปตาตาย เดี๋ยวมันสิรับเดียวเนี่ยเอาลงนี่นอนข้างกันกับยูนี่ เออเอาของเล่นออก สูดออกเออเอามานอนหันไว้ไปอุ้มมันไปนอนลง โอ้ยคนมันกินนอน อยู่บ่รู้จักหยังตะดิแม่สูนอนลง เออเฮ้อ ป้าสบาย อะสบายชื่นฉ่ำ จังน้อยก็ดึกไว้กินหมดนั่นดา นั่นดา นั่นน่ะขาขาอยู่บ่เป็นสุข อีนั่นคือบ่มากินข้าวนั่นฮะ เกด โอ้ย เออ เออนอนน้ำแน่นอนน้ำแน่โอ้ยนอนน้ำแน่สูนอนเออนอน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 ด้วยกันนอนด้วยกัน
นอนแล้วกัน
นอนด้วยกัน
นอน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 
นอนด้วยกันโอ้ยอย่านอนทางผุ่น โอ้ย เออนอนน้ำนอนน้ำขอนอนแน่นะแน่
กล้วยค่ะ
บักขาทึมๆนั่น
ตัว
แน่ เอ้ยว่าแน่พันนะ อย่าเฮ็ดว่าหั่น เอ้ยสิแอวหักนี่น่ะเอ้ยเฮงผู้จ้อยๆนั่นเจ้าของผู้ตันๆ ดูดนมสามเที่ยเบิด บักควายโต เอื้อยมากินข้าวหรือยัง นอนกองกันเอเล่เลยเด็ก เด็กนอนกองกันเอเล่ เออ อย่าถีบเอื้อยนอนดีๆอย่าไปจิกขี้โผเขา ขาใหญ่ๆมึงอ่ะ เล็กน้อย นอนกองกันเอเล่เลย แต่ละมื้อแต่ละเว้น ขาขาขา ขา เบิ่งขาใหญ่ๆมันเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เอียนมบ่แซ่บอี เอียนมบ่แซ่บอี อีบ่ได้ โอ้ อ๋อ หมาเอ้ยมือปุ่มๆ อืมอืม แล้วมันสิกวนมึง หยังหยอง มึงโทรหากูหยังก็สู่มือสู่เว้นแท้
อะ
โทรศัพท์มึงนั่น
ลงเบอร์แล้ว
โอ้โทรได้สู่มือสู่เว้น
เนาะ
<laughs> ส่วนนั้นนอนกอกะดีเลย
อย่างนี้เป็นสัตว์
ขี้คร้านเนาะบอกนั่นกินนมเอื้อยก็อยากเฟียเออ เอออย่าบอกแน่อยู่ โอ้ยอย่าบอกแน่โลเอาบอกโลก็ไปอยู่ไกลแล้วเอาเอา
โลไปอยู่ไกล
เอาอ้า
กับแม่เต
อ้าตายเลยอยู่
ยื้อ
เออเขาอยู่ด้วยกันเนาะ
อยู่น้ำกันแน่นอน
พุ่นน่ะบักสร้างคำราม
เปล่ากำลัง
ให้ตะเปียกตะเมียก เอิ้นหามึงก็บ่พ้อว่าหันว่าสิให้ไปแบกสอบเขา
อยู่ไหน
อยู่ทงพุ่น เดี๋ยวใจกลับมา
เราไปไหน
ไปทง เอาข้าวปลูกไปห้อยไปยายไว้นะ เอิ้นหามึงก็บ่พ้อบ่หันว่าสิใส่ไปแบกสอบข้าวซอยไอ้จ๋อยแนวซั่น เดี๋ยวก็เข้ามาดอกมึงอยู่เรือนเดี๋ยวมันก็เอิ้นใส่ เฮ้ยเด็กๆกินข้าวกันหรือยัง น้องเกดไม่กินข้าวเลยพี่เกดอ่ะพี่เกดไม่กินข้าวเลยเห็นไหมน้องโล่กินนมแล้วน่ะ ยูโร ยูยูโร ยูโรยูยูโร อย่าไปหาอย่าไปหาเล่นทัวร์อยู่บ้านอยู่ซองในมึงน่ะ ฮะ อิหยังมากินข้าวนี่แม่จะตีนี่บ่กินข้าวมา เร็ว มากินข้าวก่อน กินข้าวเร็ว เอ้ยไม่ได้ได้กินนมอีกแล้วบอกอ้วนนะ อะไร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 แน่ ตีปาก ใครบอกให้เล่นนม ฮะ เล่นนมทำไมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เกตบ๊ายบายก่อนเร็วเกต เกตบ๊ายบายก่อน ไปและเด้อ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> บ๊ายบายจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ